ดาดิดาดำดาดำแกะดำดาดิดาดำดาดำแกะดำ มีสิ่งที่เห็นว่าแตกต่างรอบๆตัวตั้งเท่าไรช่างดูหลากหลายและมากมายเลือกได้ไง มีเพียงหนึ่งที่พิเศษดูโดดเด่นกว่าใครทำเก๋ทำไกน่าสนใจคือแกะดำดาดิดาดำดาดำเจ้าแกะดำ ดาดิดาดำดาดำแกะดำดาดิดาดำดาดำแกะดำ มีสิ่งที่เห็นว่าแตกต่างรอบๆตัวตั้งเท่าไรช่างดูหลากหลายและมากมายเลือกได้ไง มีเพียงหนึ่งที่พิเศษดูโดดเด่นกว่าใครทำเก๋ทำไกน่าสนใจคือแกะดำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแกะดำ รายการสาระดีๆนะครับที่จะมาชวนคุณผู้ชมนะครับมาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากันนั่นเองนะครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับแน่นอนครับแชมป์เก่าของเรา2สมัยเข้าไปแล้วนะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าสัปดาห์นี้เขาจะรักษาแชมป์ไว้ได้หรือเปล่าเขาพร้อมแล้วนะครับคุณโกติครับเรียนเชิญเลยครับพาแชมป์ของเรามาได้เลยคุณพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรครับ
มีสิ่งที่เห็นว่าแตกต่าง
มาแล้วครับมาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
เป็นไงฮะ
เป็นไงฮะ
พี่พีเคแชมเปี้ยนของหนู
ฮะ
จะบอกว่าหน้าตาดีด้วยหล่อด้วย คือเรียกได้ว่าเป็นผู้ชายที่ perfect ได้อีกคนหนึ่ง
นี่เห็นก็โสดหน่อยไม่ได้เลยใช่ไหม
แม่ แม่ ว่าแล้ว
แล้วไอ้ที่เริ่มเปิดมานี่ชมชาวบ้านเขาก่อนเนี่ยเพราะว่าคราวที่แล้วนี่เล่นเขาไปเยอะเลยคนนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จริงๆแล้วเพราะความโสดนะเพราะแกสองคนนี้เอง
เอาเหรอ
เนี่ย
จริงเหรอครับพี่
เล่นอยู่ได้
วันนี้เนี่ยนะครับแน่นอนครับแชมป์ของเราจะมารักษาแชมป์2 สมัยได้หรือไม่
ครับ
ขึ้นอยู่กับคนนี้เลยครับ ผู้ท้าชิงของเราเนี่ยนะครับจะเชิญมาทั้งทีเนี่ยต้องเรียกว่ามีความสามารถมีเซลล์สมอง
ไม่รู้ว่ามีสมองเปล่าแต่กำลังอะเต็มที่ฮะ
เอาละครับมาดูแล้วกันนะครับว่าเขาจะมีเซลล์สมองหรือเปล่านะครับคุณบ๊วยเชษฐวุฒิวัชรคุณ
สวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับพี่ชายหนูเองถึงชื่อเขาจะบวยนะครับแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ใช่เป็นบวยที่โหลสุดท้ายตลอด
สวัสดีครับ ครับ โกติรู้จริงโกติรู้จริง
ถามว่าหน้าตาอย่างนี้ ตลกหนาๆอย่างนี้
ตบต้องดีแน่นอน
มีเมียเป็นนางแบบ โถ
แกพูดเหมือนดีว่ะว่าแล้ววันนี้ตั้งใจมาแข่งขันภรรยาฝากมาอย่างดีว่า
พี่ อ๋อ
ชอบดู
เมื่อกี้ก่อนขึ้นมาเนี่ยเขายังโทรนะ
โทรมาให้กำลังใจเหรอครับ
โทรซักผ้ายังซักผ้าในกำลังใจยัง ทำไมจะออกจากบ้านบอกแล้วสั่งให้ซักผ้าให้กรอกน้ำให้เรียบร้อยทำไมยังไม่เรียบร้อย
โอ้พระอ้อมลูกด้วย
โอ้โหพี่บุ้ย
คุณบ๊วยก็กำลังใจมาเต็มที่นะครับและแน่นอนนะครับวันนี้ก็มาพร้อมกับความสามารถและเซลล์สมองด้วย
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วทั้งคู่เชิญประจำที่ได้เลยครับ
เชิญเลยครับ สู้ๆครับสู้ๆ
เอาละครับ กติกาของเราในเกมนี้เนี่ยนะครับเรามีคำถามด้วยกันทั้งหมด5ข้อนะครับใครกดได้ก่อนเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่จะตอบเองหรือว่าจะปล่อยแกะให้อีกฝ่ายหนึ่งตอบก็ได้เช่นกันนะครับและแน่นอนครับชายจะยึดคำว่าคือแกะดำเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับถือว่าเป็นการสิ้นสุดคำถามข้อที่1เลยดีกว่านะครับเป็นคำถามที่มีคะแนน1คะแนนด้วยกันถ้าพร้อมแล้วเรามาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากับคำถามข้อที่1ครับ เร่อตะคริวเหน็บชาสะอึกผายลม กดครับ ในข้อนี้เนี่ยนะครับคุณพีเคนะครับกดได้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น มาฟังคำใบ้กันก่อนดีกว่าครับ
คำใบ้ของเราก็คือ ได้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ใบ้อย่างนั้นครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ไปอย่างงี้
คำใบ้ของเราก็คืออาคารครับ
อาการคุณพีเคกดได้ก่อนจะตอบเองหรือจะปล่อยแกะครับ
ตอบเองแล้วกันครับ
ตอบเองโอ้โห เพราะฉะนั้นถ้าคุณพีเคจะตอบเองเชิญวิเคราะห์ได้เลยครับ
ถ้าพูดถึงอาการเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นอาการตะคริวเพราะว่าตะคริวมันเป็นการชาของส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายแต่อาการเหน็บชาผมว่าน่าจะเป็นแกะดำครับผมตอบว่าอาการเหน็บชาคือแกะดำครับ
สาเหตุที่เลือกว่าเหน็บชาคือแกะดำเพราะ
เพราะว่าคำว่าอาการครับไม่มีคำว่าอาการเรออาการตะคริวอาการผายลม อาการอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าอาการเหน็บชาวันนี้เป็นยังไงโอ๊ยรู้สึกเหมือนมีอาการเหน็บชา และอาการไม่ใช่น้องของพ่อด้วย
อุ้ย ผมกลับแล้วอาจารย์นะ
ไปไหนไปไหนอะไปไหนอะ
ตายเลยอะ
ใจเย็นครับอย่าเพิ่งไปไหนครับพี่บ๊วยครับ
เจออาการไม่ใช่น้องพ่อเล่นไม่ถูกเลยเนี่ย
ก็ไม่หามาแบบเขาบ้างพี่บ๊วย
กลับเลยดีกว่า
หามาแบบโดนๆบ้างเลย
กลับเลยดีกว่า
ข้อแรกยังไม่มีอะไรนะ
เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเหน็บชาจะใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ
ใช่ไหมครับใช่ไหม ใช่ไม่ใช่
ใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ เหน็บชา ใช่แกะดำครับ
ตัวไปน่าสนใจคือแกะดำ
ทำไมเหน็บชาถึงเป็นแกะดำเรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่าครับ
จากตัวเลือกทั้ง 5 ข้อนี้ หากดูผิวเผินอาจจะไม่เห็นข้อแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าพิจารณาดีๆแล้ว เราจะพบว่า เรอ ตะคริว สะอึก และผายลม เป็นอาการที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายครับ ส่วนเหน็บชานั้นเป็นข้อเดียวที่จัดว่าเป็นโรคที่เกิดจากร่างกายขาดวิตามิน B1 โดยจะมีอาการชาที่ปลายมือและปลายเท้า กล้ามเนื้อแขนและขาไม่มีแรง ถ้าเป็นมากหัวใจจะเต้นเร็วกว่าปกติ หอบ เหนื่อยง่าย และเสียชีวิตได้ในที่สุดครับ ดังนั้นเราควรจะป้องกันไว้ตั้งแต่ต้น ด้วยการรับประทานอาหารที่มีวิตามิน B1 เช่น เนื้อหมู ถั่วเหลือง ข้าวซ้อมมือจะดีที่สุดเลยล่ะครับ
ที่เหลือนั่นเป็นอาการหมดเลยแต่ว่าเหน็บชามันเป็นโรค
เรามีโรคเหน็บกาแฟไหมครับ
เห็นไหมมาแล้วมาแล้ว
กลับบ้านสบายแล้วได้กลับบ้าน
ไม่ใช่ เดี๋ยว
ยัง
มุกอย่างนี้ไม่น่าเล่นอ่ะ
จริงเหรอ
คุณบ๊วยครับมันไม่ได้ดีไปกว่าอาไม่ใช่น้องพ่อเลยครับ
ไม่น่าเล่นอ่ะคือ
พอกันเลยฮะ
ก็เห็นเข้ามาทางนี้
หนูจะบอกว่าเหน็บชาเนี่ยเป็นโรคแต่ว่าไอ้เหน็บแนมเนี่ยเป็นอาการ
ครับ ครับ อ๋อ
ถ้าหนูจะว่าเหน็บแนมพี่บ๊วยอย่างเงี้ย หน้าตาก็งั้นๆน่ะมีเมียนางแบบ เอายาสลบไปโปะแล้วทุบหัวเขามาหรือเปล่า นี่คือเหน็บแนม
และรู้ไหมครับว่าการพอเหน็บแนมปุ๊บเราจะผายลมทันทีนะ
แชมป์2สมัยของเรานำไปก่อนแล้วนะครับ1-0 คะแนนนะครับ คำถามแรกนี่นะครับเป็นคำถามที่ง่ายที่สุดของเรานะครับแต่ว่าแน่นอนครับคำถามต่อๆไปลุ้นกันแน่นอนเลยทีเดียวแต่ว่าช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่าไหมครับช่วงหน้ากลับมาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากันต่อกับรายการแกะดำครับ
ง่ายแล้วเหรอ
เย้
สนับสนุนโดยฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน สดสะอาดปลอดภัยมั่นใจเลือก CP แว็กซี่ Power Oil น้ำมันอเนกประสงค์เหนือชั้นกว่า ความฉีดได้ 360 องศา Dry p e r s Dry Pant ใหม่ คุณภาพเกินคาดราคาเกินคุ้ม